จากความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ภาคกลางของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอ่างทองที่ประสบอุทกภัยจนไม่สามารถกลับไปประกอบอาชีพในที่ดินของตนได้นำมาสู่การจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านยางกลางในพื้นที่บูทที่3ตบนสีบททองอเภอสแสวงหาจังหวัดอ่างทองขึ้นซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี2550เนื้อที่กว่า1 5 0 0ไร่2งาน68ตารางวา ที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานฝึกอาชีพให้กับราษฎรด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในลักษณะเกษตรอินทรีย์ทางด้านการเกษตรโดยปลูกพืชผักพืชสวนชนิดต่างๆด้านประมงและด้านปศุสัตว์เช่นการเลี้ยงสุกรพันจีนหัวสุกรพันดีที่นิยมนําเนื้อมาทําเป็นแฮมนอกจากนี้ยังมีหมูลูกผสมและการเลี้ยงแพะนมโดยประชาชนสามารถเลือกหาซื้อผลิตผลจากฟาร์มได้ในราคาถูกโดยไม่เน้นผลกําไร ตามพระราชกระแสร,รับสั่งขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินค่ะสำหรับด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้นะคะ่ะเป็นเห็ดสองสายพันธุ์ด้วยกันนะคะก็คือเห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดนางรมฮังการีซึ่งในทุกๆวันชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดนะคะแล้วก็จะนําไปจัดจําหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดหากแบง่งเฉพาะส่วนของการจ้างแรงงานราษฎรที่ทำงานในฟาร์มจะมีเนื้อที่ประมาณ721ไร่โดยมีทั้งแรงงานในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยก็เพื่อจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือจ้างงานนะครับจ้างแรงงานในพื้นที่เพื่อเพราะว่าในเขตพื้นที่เขตนี้จะเป็นเขตที่มีน้ำท่วมนะครับผลผลิตผลิตภัณฑ์ของโครงการนะครับเราก็จะมี การนําออกจําหน่ายเพื่อสร้างรายได้นะครับให้กับโครงการก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไปนะครับส่วนหลักหลัๆเลยก็คือเราเรามีร้านค้าอยู่ที่ตลาดอตกอนะครับเราก็จะส่งไปจําหน่ายที่โน่นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราก็จะมีตลาดนะครับในพื้นที่ของจงังหวัดอ่างทองเองนะครับหลายจุดนะครับในส่วนราชาการแล้วก็ในชุมชนนะครับชุมชนก็จะเข้า,าเข้ามารับซื้อภายในโครงการเลยครับ นอกจากนี้ยังมีศูนย์ศิลปาชีพอทิงานเซรามิกเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารแต่งแต้มลวดลายดอกไม้ในพระนามงานประดิษฐ์หัวขนงานทอผ้าไหมยกทองสำหรับใช้เป็นเครื่องแต่งกายขนและงานปากักผ้าซึ่งตามปกติแล้วการเข้าไปเรียนหรือฝึกอบรมผู้เรียนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายหากแต่สำหรับฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริแห่งนี้ไม่เพียงประชาชนจะไม่ต้องเสียเงินแต่พวกเขากลับได้รับเงินและความรู้ติดตัวไปด้วย น้าหลักนี่เป็นประเภทดอกไม้ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ในพระนามนะฮะดอกไม้เป็นในพระนานที่เป็นชื่อของพระนามของพระองค์ท่านนะครับอทิเช่นดอกบัวฟินซิลิกิตนะครับดอกกุหราบฟินซิลิกิตนะครับดอกทิวลิปทิงหูมิพคน,นะฮะตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ในพระนามทั้งสิ้นเลยที่เรานํามาเขียนลายใต้ขึ้นนะตรงนี้ครับ ตรงนี้มา9ปีแล้วค่ะ9ปีนะคะตอนนี้มีชาวบ้านที่มาเรียนกับเรานี่สักประมาณ20คนค่ะมีขั้นตอนการกวักการเกี่ยวเป็นขั้นตอนพื้นฐานไปค่ะจนไปสําเร็จถึงการทอประมาณอาทิหนึ่งทุกคนก็สามารถทําได้ก็คือว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็เต็มใจจะสอนค่ะเพราะว่าผ้าชิ้นหนึ่งก็มีมูลค่ามากแล้วก็สำคัญมากค่ะ พราะว่าที่ถ้าเข้ามาพวกเราก็ทุกคนพร้อมใจที่จะสอนจากวันแรกที่ก่อตั้งฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางจวบจนวันนี้บนพื้นที่แห่งน้ำพระาราชหฤทยัยอันกว้างใหญ่ไพศาลบัดนี้กลับอุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปด้วยพืชผลทางการเกษตรนับเป็นอีกตัวอย่างแห่งความสําเร็จในการพัฒนาพื้นที่ตามหลักประชาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนได้นําไปใช้ในการดําเนินชีวิตให้บังเกิดความมั่นคงมั่งคัง่งและยั่งยืนสืบไป ปวีนาปทุมานนท์รายงาน